คนเราบางครั้งก็ไม่ต้องหรูหรา อะไรก็ได้ มันก็มีความสุขได้เหมือนกัน วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พี่สาวตุ้มมีความสุข นะคะ ที่ได้มานั่ง อาอาบแดดนะ หลังเลิกงาน แล้วก็ คงจะได้วิตามินดีอยู่นะ แล้วเดี๋ยวก็ จะกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันไหนที่ เลิกงานแล้วอากาศดีพี่สาวตุ้มก็จะ ชวนเพื่อนๆมาอาบแดดกับพี่สาวตุ้มนะคะ วันนี้ก็ได้ไปสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าไม่ลงมาที่นี่วันนี้พี่สาวตุ้มก็อาจจะอาบแดดที่ระเบียงบ้านก็ได้ แต่ว่า คิดไปคิดมาเออมันก็ไม่ไกลนะคะ ลงมาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ อาบแดดเสร็จสรรพเรียบร้อยขึ้นบ้านไปอาบน้ำแล้วก็ อาจจะไป อาจจะไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปเยี่ยมลูกหรือว่า เลยไปเยี่ยมเลยก็ได้นะคะ จะได้เข้าบ้านไปเลยทำกับข้งกับข้าวรอลูกชาย นะคะสำหรับวันนี้พี่สาวตุ้มก็อย่างที่บอกว่ามีความสุขได้ผิวสีแทนนะคะพี่สาวตุ้มเป็นคนที่เอาเอาเอาแสงแดดไวมากนะคะ ไม่ต้องทาครีมที่มันดูดแสงแดดนะคะพี่สาวตุ้มจะได้สีแทน ไวมากนะคะ แล้วก็ สีแทนผิวสีน้ำผึ้งอะนะคะเขาเรียกน้ำผึ้งเดือนห้า ก็จะผิวสวย แบบสีแทนนะคะ ความขาวเหมือนสาวไทยพี่สาวตุ้มไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ สนใจก็จะเป็นสีแทนสีผิวสีน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่สาวตุ้มก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของพี่สาวตุ้มที่จะตามมาสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ